สวัสดีนะวันนี้เรามาอยู่กับน้องโชค กับประสบการณ์เฉียดตาย by น้องโชค จี เอ็น ไอ เธอไปเจออะไรมาน่ะ
ฉันจะฟังจากเรื่องไหนก่อนดีล่ะ ฉันมีเรื่องเศร้ามากมายนะ
ขนาดนั้นเลย
โอ้พระเจ้ามันเยอะมากนะฉันจะพูดออกมายังไง
เอาเรื่องแรกเลยเรื่องอะไร
ฉันไม่อยากจะพูดนะแต่ในฉันพูดแล้วฉันจะเอาสักหน่อยนะ
ยังไง
จะจะฟังเหรอ
ฟัง
จะฟังจริงเหรอ
ฉันตั้งใจฟัง
ฟังจริงๆนะ
ฟังจริงๆ
ฉันไม่อยากจะบอกนะ ไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไรไง ฉันมองฟ้าแล้วฉันเห็นน้ำหวาน ฉันออกมาฉันเจอผู้คนมากมาย ฉันเสียใจฉันร้องไห้
ร้องไห้สิ ไหนน้ำตาเธอน่ะฉันไม่เห็นเลยนะ
น้ำตาฉันเก็บไว้ในตู้เย็นนะฉันจะพูดอะไรหนานะ ก็ใจฉันหน่อยได้ไหม
ฉันเข้าใจ
อ่ะฉันจะเล่าให้ฟังนะตั้งใจฟังดีๆนะ
ฟังอยู่เนี่ย
ฟังนะ คือฉันมีอยู่วันหนึ่ง ฉันออกมาจากบ้าน กับความที่สดใส
แล้วเจอผู้ชาย
จะบ้าแล้วฉันไม่เจอผู้ชายนะฉันไม่ ฉันรู้สึกว่าวันนั้นหน้าตาฉันยิ้มแย้ม เพราะว่าฉันได้ทาเมคอัพก่อนออกมานะฉันได้ไปซื้อครีมทาผิวตัวใหม่กับ เมคอัพตัวหนึ่งซึ่งฉันรู้สึกมันหน้าฉันตึงมากฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรพอฉันออกมานะ
ว่าเธอตัวดำ
ไม่ใช่นะฉันขาวนะอันนี้
เธอขาวเหรอ
ฉันทาครีม
เธอดูยังไงเนี่ย
ฉันฉันว่าครีมมันก็แปลกนะฉันทาแล้วฉันดำขึ้น
จริงไหม
จริงสิ
มันดำขึ้นเหรอ
ใช่นะ
ทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ
ว่าฉันงงมากเลยฉันครีมเขาบอกว่าเป็นครีมกูต้านะฉันก็ฉันซื้อมาใช้สัก ปกติฉันขาวมันปุยนุ่นนั้นแม่ฉันบอกนะ
ขนาดนั้นเลย
จริงนะฉันฉันเกิดมาเพราะแม่ฉันบอกว่าฉันขาวมันสำลีเนี่ย ฉันก็เลยบอกแม่ว่าจริงเหรอแม่ฉันเกิดมาฉันขาวมันสำลีเหรอ
ฉันไม่อยากฟังเรื่องนี้เนี่ย
แม่ อาจจะฟังเรื่องอะไรเนี่ย
ประสบการณ์เฉียดตายของเธอเนี่ย
ว่าจะเอาพระเจ้าประสบการณ์เฉียดตายของฉันน่ะเลย
ใช่มันเป็นไงเนี่ย ฉันตั้งใจฟังอยู่นะฉันรออยู่นะ
เสียใจ ฉันขอทำใจหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ เล่าเลย
จะฟังจริงไหม
ไม่ฟังนะ
อ๋อทำไมเราฟังฉันถึงฉันเล่าให้ฟังนะ
หมดอารมณ์
ฟังฉันนะ คือฉัน ฉันได้ขี่วันนี้ฉันได้ขี่มอไซค์นะ ไปฉันก็ออกจากบ้านด้วยความสวยงามฉันก็ขี่ตาดาดา แล้วฉันก็ได้เจอร้านน้ำหวานอยู่ร้านนึง
แล้วมันเป็นยังไง
ฉันก็ลงไปซื้อมากินสิ
แล้วยังไงต่อ
ฉันก็ซื้อพอฉันซื้อเสร็จใช่ไหมฉันก็ออกมา
ออกมา
ฉันเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนหนึ่งหล่อไหม
หน้าตาก็ปกตินะ
ปกติ
คือไม่มีอะไรหรอกก็หน้าตาก็ปกติมาก
แล้วยังไง
แต่เขาเนี่ย เขาดูหล่อมาก
ปกติแล้วมันดูหล่อมาก
ในสายตาฉัน ใช่
เป็นแบบนั้นเลย
ใช่
ฉันละงงกับเธอจริงๆงง
เธองงเหรอ ทำไม
หน้าตามันปกติมากแต่รอยสายตาเธอน่ะ
ใช่ ฉันก็แปลกเหมือนกัน เอามันแปลกเหรอ
แปลกนะ
มันแปลกยังไง
ฉันมันหล่อคือหล่อไง ธรรมดาคือธรรมดาไงที่เข้าใจฉันไหมเนี่ย
ก็มันหล่อนะมันหล่อธรรมดาเนี่ย เข้าใจไหม
โอเค ต่อไป
โอเค พอฉันได้ผ่านร้านน้ำหวานมา ฉันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตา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  พอฉันออกมา ฉันเจอกับร้านขายมอเตอร์ไซค์อยู่ร้านหนึ่ง ฉันได้เจอ ฉันรู้สึกว่าฉันได้เจอกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
แล้วยังไง
เขาซ่อมรถอยู่เนี่ย
ก็ซ่อมรถอยู่นะ
โอ้พระเจ้าเขาแมนมากเลย
เขาแมนมาก แล้วยังไง
ตัวเขานะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำมัน ฉันเห็นแล้ว ฉันอยากจะเอารถเขาไปซ่อม อยากจะให้เขาไข ไข ไขนู่นไขนี่ ฉันรู้สึกว่าหุ่นเขาฟินมาก กล้ามเขา ซิกแพคเขา กล้ามขาเขา แต่เผอิญมอไซค์ฉันยังไม่พังนะ ฉันก็เลยขี่รถต่อไป ฉันก็ขี่ไปเรื่อยๆตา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  พออยู่วันหนึ่ง พอวินาทีนั้น ฉันได้เจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เขากำลังจะข้ามถนนนะ
เขากำลังจะข้ามถนนเหรอ
ใช่ เขากำลังจะข้ามถนนนะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ฉันเสียใจมากเลย
ทำไมเนี่ย จะข้ามถนนไปได้เหรอ
เปล่า
เธอขับรถชนเขาเหรอ
เปล่า
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เธอยืนเธอยืนคุยกับ พี่คนที่เขาซ่อมรถของฉันคนนั้น ฉันเสียใจมากเลย ฉันอยากจะรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเขาเติบโตมาด้วยอะไรพ่อแม่เขาไม่ว่าหรือยังไงนะปล่อยให้ลูกมาทำตัวอย่างนี้ นอกจากถ้าฉันมีโอกาสจะถามเขานะฉันจะถามเขาว่าน้องคะทำตัวอย่างนี้พ่อแม่ไม่ว่าหรือคะ ฉันเสียใจแต่ฉัน ก็ด้วยว่าฉันมีความอดทน ฉันจึงขี่มอเตอร์ไซค์ต่อออกมา ฉันได้เจอกับหญิงแก่อีกคนหนึ่ง เขาขาย ขนมหวาน เขาขาย
ขายขนมหวาน
เขาขายตะโก้นะ
ขายโก้นะ
ใช่เขาขายตะโก้
ไม่ได้ขายทองหยิบนะ
ไม่
ห้ามกินนะทองหยิบเนี่ย
ไม่อ๋อแต่ดีนะวันนี้ฉันฉันไดเอทนะฉันก็เลยไม่ซื้อกิน แต่ฉันน่ะสงสารคุณป้าเขามากเลยฉันก็ลงไปซื้อกิน
แล้วยังไง ขนมเขาอร่อยมากเหรอ หรือว่ายังไง
ไม่ฉันไม่ได้กินฉันไดเอทแต่ฉันสงสารเขาฉันเลยลงไปซื้อกิน
แล้วเธอซื้อไปทำไมเนี่ยเธอซื้อไปทำไม
ฉันเห็น มีฝูงหมาอยู่ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง กับลูกมันอีกประมาณเจ็ดตัว ฉันเลยไปเทขนมให้เขากิน ฉัน รู้สึกว่าหมาตัวนั้น มันช่างน่าสงสารมาก มันโดนลูกมันดูดดูดนมกิน ลูกมันก็ดูด แม่มันทำหน้าฟินมากอะโอ้ฉันก็เลยแบบ ฉันอยากจะหันกลับแล้ว
เธอก็เลยไปดูดกินด้วยอีกคนนึง
เปล่านะฉันอยากจะหากลับหาพี่ก้ามปูที่ซ่อมรถอยู่นะ แต่ฉันก็ไม่ฉันไม่ไปแล้ว ฉันก็เลยขี่ไป ฉันขี่ด้วยความเร็วสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ ฉันเป็นมอไซค์นะ
มอเตอร์ไซค์
ฉันขี่หนึ่งร้อยยี่สิบในซอย
ร้อยยี่สิบในซอยเลยนะ
หนึ่งร้อยแปดสิบในซอย
ร้อยแปดสิบในซอยน่ะ
ไม่ใช่นะหนึ่งร้อยสี่สิบในซอยฉันบอกหนึ่งร้อยสี่สิบยังไงเนี่ย
ไม่เธอมันถึงร้อยสี่สิบเลยเหรอ
ใช่ ไม่ฉันถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเลยแหละ
แล้วเธอขี่ร้อยแปดสิบในซอยน่ะ
ใช่
โอ้พระเจ้ามันเป็นไปได้นะ
เออฉันก็งงมันก็เป็นไปได้ยังไงนะแต่ฉันก็บอกเป็นไปได้นะแล้วตอนนั้นฉันขี่ร้อยแปดสิบทะลุไหมเนี่ย ข้างหน้าฉันมีรถสองแถวคันหนึ่ง เขา ขี่ช้ามากพ่อฉันเคยบอกว่าเขาเรียกว่ารถหวานเย็นฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเรียกว่ารถหวานเย็นนะ แต่พอฉันขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาฉันถึงได้รู้
มันมีน้ำตาลอยู่ในรถเหรอ
เปล่า
มันมีน้ำแข็งอยู่ในรถเหรอ
เปล่า
ตัวรถเป็นน้ำตาลเหรอ
เปล่า
แล้วมันเป็นอะไรเนี่ย
มันเป็นรถที่วิ่งช้ามากนะ ฉันเซ็งที่สุดในสามโลกเลยฉันอยากจะกลับไปหาพี่คนที่ซ่อมรถนะ ใจฉันก็คุ้นคิดถึงเขา ประสบการณ์เฉียดตายครั้งแรกของฉันเกิดขึ้นจากตรงนี้แหละค่ะ ฉันได้ขี่รถตามมา แล้วฉัน ก็ได้เบรก รถฉัน ก็เสียหลัก คุณเชื่อไหม คนไทยทั้งประเทศเฝ้ามองฉันอยู่นะ
เขาทำอะไรกับเธอเนี่ย
เขายืนมองฉันนะ
ยืนมองทำไมนะ
ยืนมองเฉยๆนะเขาไม่เข้ามาช่วยฉันนะ
เธอนอนอยู่บนพื้นเหรอ
ฉันนอนอยู่บนพื้น มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่า เด็กเด็กมอไซค์ล้ม แต่เปล่าเลยนะทุกคนเข้ามาดูด้วยความวิ่งเร็ว
วิ่งไปดูมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่ว่ามอไซค์เป็นอะไรไหมจะจะบ้าเหรอเขาเข้ามาดูฉันเนี่ย แต่เขาก็แค่เข้ามาดูนะ แต่ฉันก็ต้องลุกขึ้นมาทำแผลเอง ส่วนรถที่อยู่ข้างหน้าฉันเขาไม่เคยคิดที่จะแบบว่า แวะหันมาหาฉันเลย ฉันเสียใจมากเลยทำไมเขาถึงทำกับฉันอย่างนี้
แล้วเธอทำยังไงเนี่ย
ฉันทำได้อย่างเดียว ฉันทำได้แค่ทำใจ
ทำใจ
ใช่
แล้วเขาก็หิ้วมอเตอร์ไซค์เธอไป
เขาที่มองฉันไปเหรอ
ก็ปอติ๊กตึงมาไง
อ๋อเปล่านะมันไม่ได้มานะ
เอาไม่ได้มาทำไมเนี่ยทำไมแกไม่เรียกปอติ๊กตึง
ใช่ ฉันไม่รู้เหมือนกันฉันเห็นคุณป้าคนนึงเขาบอกว่าเออเนี่ยเด็กโดนรถชนนะ ฉันก็งงเฮ้ย ฉันโดนรถชนเหรอ เปล่านะฉันไม่ได้โดนรถชนนะรถฉันล้มนะ ฉันงงเอ๊ะ ทำไมคนไทย ถึงพูดแบบนั้น ฉันงงมากเลยเอ๊ะหรือฉันความจำเสื่อม
ว่าเธอความจำเสื่อมนะ
ฉันทำอย่างนี้ฉันสายความจำเสื่อมนะ มีอะไรแนะนำฉันบ้างไหม
ไม่มี เราต้องทำใจเนี่ย
ฉันทำใจใช่ไหม
วันนี้เวลาเธอหมดแล้วเนี่ย ขอขอบคุณ สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ ซี เอ็น ไอ Global กับผลิตภัณฑ์ดีๆ คอลลาเจนสยาภูมิใจนำเสนอ แล้วเจอกันเกียบหน้าบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ